หากคุณมี Tacx Alpine แล้ว อีกไม่นานคุณก็จะพิชิตเส้นทางขึ้นเขาแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ก่อนอื่นคุณต้องติดตั้งจักรยานของคุณก่อน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Tacx Alpine บน Tacx NEO 2T หรือ Tacx NEO 3M ของคุณ เราจะเริ่มต้นด้วย Tacx NEO 2T คุณจะต้องติดตั้งปลายที่หมุนได้ทั้งสองด้านของเทรนเนอร์ ข้ามไปที่ส่วนการวางตำแหน่งแผ่นฐาน หากคุณใช้ Tacx NEO 3M ขั้นแรกให้ถอดจักรยานของคุณออกจาก Neo 2T สำหรับวิดีโอนี้เราจะใช้จักรยานแบบ Thru-Axle แต่ขั้นตอนจะคล้ายกับจักรยานแบบ Quick Release ถอดฝาครอบปลายเทรนเนอร์ทั้งสองข้างออก อันหนึ่งอยู่ฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งขับ และอีกอันอยู่ฝั่งขับ การใช้ฝาปิดปลายแบบหมุนได้แบบใหม่บน Neo 2T ของคุณ สามารถป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับจักรยานของคุณได้ ชุดติดตั้ง Tacx NEO 2T ของคุณมีฝาปิดหลายแบบ เลือกตัวรองรับปลายหมวกแบบ Quick Release 1 35 เพลาขับ 142 ปลายหมวกแบบเพลาขับ 12 มิลลิเมตร น็อตล็อก 5-6 นิวตันเมตร ด้านขับและเครื่องมือสีน้ำเงิน หากคุณมีเพลาขับ 142 มิลลิเมตร เลือกตัวรองรับฝาปิดปลายแบบ Quick Release 130 ฝาปิดปลายแบบ Quick Release น็อตล็อกด้านขับ 5-6 นิวตันเมตร และเครื่องมือสีน้ำเงินหากคุณมีเพลา Quick Release ขนาด 130 มิลลิเมตร เลือกตัวรองรับปลายหมวก Quick Release 135 หรือแกน Quick Release 142 ปลายหมวก Quick Release น็อตล็อกด้านขับ 5-6 นิวตันเมตร และเครื่องมือสีน้ำเงินหากคุณมีเพลา Quick Release ขนาด 135 มิลลิเมตร เลือกตัวรองรับฝาครอบปลายเพลาขับขนาด 148 มิลลิเมตร ฝาครอบปลายเพลาขับขนาด 12 มิลลิเมตร น็อตล็อกด้านขับขนาด 5-6 นิวตันเมตร และเครื่องมือสีน้ำเงิน หากคุณมีเพลาขับขนาด 148 มิลลิเมตร คุณอาจต้องติดตั้ง spacer ที่ให้มา เพื่อให้มีระยะห่างระหว่างเทรนเนอร์และคาลิปเปอร์เบรก หากจักรยานของคุณมีดิสเบรก ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคาลิปเปอร์เบรกไม่ได้สัมผัสกับเทรนเนอร์ ใช้เครื่องมือสีน้ำเงินเพื่อติดตั้งตัวรองรับฝาปิดท้ายที่ด้านที่ไม่ใช่ด้านขับเคลื่อน จากนั้นใช้เครื่องมือสีน้ำเงินเพื่อติดตั้งน็อตล็อกขนาด 5-6 นิวตันเมตรด้านไร้ ติดตั้งปลายแฮนด์แบบ Quick Release หรือแบบ Thru Axle ขนาด 12 มิลลิเมตร ทั้งสองด้านของเทรนเนอร์ สุดท้ายติดตั้งจักรยานของคุณกลับเข้ากับเทรนเนอร์ Neo 2T ของคุณ ปลายแฮนด์แบบหมุนได้อันใหม่ของคุณสามารถติดอยู่บน Neo 2T ของคุณได้ แม้ในขณะที่คุณไม่ได้ขี่ด้วย Tacx Alpine คุณต้องติดตั้งจักรยานของคุณบนเทรนเนอร์ Tacx ที่ใช้งานร่วมกันได้ ก่อนจึงจะวางจักรยานลงบนแผ่นฐานได้ ถึงเวลาติดตั้งจักรยานของคุณเข้ากับ Tacx Alpine แล้ว สำหรับวิดีโอนี้ เราจะใช้จักรยานที่มีเพลาขนาด 12 มิลลิเมตร แต่ขั้นตอนจะคล้ายกันสำหรับจักรยานขนาด 15 มิลลิเมตร หากจักรยานของคุณมีเพลาขับแบบทะลุ แต่คุณไม่แน่ใจว่าจักรยานของคุณมีขนาดเท่าใด คุณสามารถใช้เครื่องมือตรวจสอบระยะห่างเพื่อกำหนดตำแหน่งปลายปิดที่ถูกต้องได้ ถอดเพลาขับแบบทะลุของโช้คหน้าออก จักรยานของคุณมีเพลาขนาด 12 มิลลิเมตร หากเพลาพอดีกับรูที่เล็กกว่า จักรยานของคุณมีเพลาทะลุขนาด 15 มิลลิเมตร หากเพลาพอดีกับรูที่ใหญ่กว่า มีฝาปิดปลายเพลาขนาด 15 มิลลิเมตร ให้เลือก 2 ขนาด ถอดล้อหน้าออก และใช้เครื่องมือตรวจสอบระยะห่างเพื่อวัดโช้คหน้า ใช้ปลายปิดขนาด 15 คูณ 110 หากความยาวของเครื่องมือพอดี ใน dropout ของโช้คหน้า ใช้ฝาปิดปลายขนาด 15 คูณ 100 หากส่วนขั้นบันไดพอดีกับ dropout ของโช้ค เลือกเพลาล้อแบบ Thru Axle ขนาด 12 คูณ 100 ฝาปิดปลายขนาด 15 คูณ 100 หรือ 15 คูณ 110 จากนั้นติดตั้งฝาครอบปลายทั้งสองด้านของ Tacx Alpine ของคุณ ตอนนี้ถอดล้อหน้าออกจากจักรยานและจับเฟรมไว้ กลิ้ง Tacx Alpine ลงบนแผ่นฐาน และจัดตำแหน่งตะเกียบจักรยานให้ตรงกับตัวยึดตะเกียบแบบไดนามิกที่ติดตั้งฝาครอบปลายไว้ ใส่แกนล้อและขันด้วยมือ ขันเพลาให้แน่นตามแรงบิดที่ระบุไว้บนเพลาหรือในคู่มือการใช้จักรยานของคุณ ขั้นตอนนี้จะคล้ายกับเพลา Quick Release เลือกปลายปิดปลายปลดเร็วและแกน Quick Release ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ติดตั้งสปริงทรงกรวยตัวใดตัวหนึ่งบนแกน Quick Release แล้ว ใส่ปลายฝาครอบลงในตัวยึดโช้คหน้าแบบไดนามิก จากนั้นใส่แกน Quick Release ลงในตัวยึดโช้คหน้าแบบไดนามิก วางสปริงทรงกรวยอีกอันไว้ที่ปลายแกน ขันด้วยมือโดยเว้นที่ไว้สำหรับโช้คหน้า ขั้นตอนต่อไปถอดล้อหน้าออกจากจักรยานและจับเฟรมไว้ กลิ้ง Tacx Alpine ลงบนแผ่นฐานและวางตะเกียบจักรยานบนแกน ขันฝาให้แน่นและปิดด้ามจับ Quick Release สุดท้ายตรวจสอบการจัดวางของ Alpine และฐาน Motion โดยจับคู่เส้นของ Alpine กับเส้นของฐานการเคลื่อนไหว หากต้องการ ปรับการตั้งค่าทั้งหมดให้ด้านหน้าของฐานการเคลื่อนไหวของคุณ ตรงกับด้านหน้าของเสื่อฝึกซ้อมของคุณ และเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้คุณพร้อมที่จะนำการปีนผาของคุณเข้ามาในบ้านด้วย Tacx Alpine ใหม่ของคุณแล้ว สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม กรุณาสมัครรับข้อมูลช่อง YouTube ฝ่ายสนับสนุน Garmin และเยี่ยมชม support.garmin.com